เปิดค่าจ้างที่แม่แตงโมยอมจ่ายให้ทนายกฤษณะหลังสั่งพักงานฟ้าผ่า กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังจากที่มีรายงานว่าคุณแม่ภนิดาได้สั่งให้ทนายกฤษณะหยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดา เนื่องจากเหตุผลที่ไม่เชื่อฟังแม่ แสดงความคิดเห็นและให้สัมภาษณ์ขัดกับความเห็นของคุณแม่ทำให้แม่ค่อนข้างรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งหลังจากนี้จะให้ทนายเดชาดูแลคดีนี้แทน และจะให้ทนายกฤษณะช่วยทนายเดชาในออฟฟิศเท่านั้น จะไม่ให้ออกมาสัมภาษณ์ใดๆ ทั้งนี้ทนายกฤษณะเผยว่าก่อนทนายเดชาโทรมาแจ้ง ตนได้คุยกับคุณแม่2 รอบ ซึ่งไม่มีปัญหาอะไร และไม่ได้ต่อว่าแม่ เพราะเป็นสิทธิ์ของแม่ โดยอาจวิเคราะห์จากการทำงานของตัวเอง ซึ่งอาจทำให้แม่ไม่พอใจ โดยล่าสุดแม่แตงโมได้โอนเงินค่าทนายมาให้เป็นจำนวนเงิน 35,000 บาท ตอนไปอุดรธานีเพื่อชำระหนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ